ปอกปอก
วิธีปอกหน่อไม้ <coughs> เสียงก็บ่มี
นี่ เราสิแกงหน่อไม้กิน หน่อยาวอยู่ได้นี่ ไปหาเองกับมือ ปอกเองกับมือพร้อม
เชื่ออยู่บ่เนาะ จะได้กินอยู่บ่เนาะปอกหน่อไม้
<laughs>
ย่านมีดถึงมือเด้ มีดคือเป็นอันนี้
โหยเอามีดปาดเอา เอามีดปาดเอาพยานมีดปาดมือเนาะ
<coughs> มันจวดไปผู้ใด
คอยเห็นเลย
จวดไปใส่โทรศัพท์ผู้ใด น่ะ
สิจวดใส่มือบ่
จวดใส่มือควร
เออ
ได้ เปลี่ยนเชฟอยู่เรื่อยๆเก่งหน่อไม้ก็ติ
เออ บ้านหลังนี้เซฟหลายเนาะ บรรยากาศ อยู่บ้านเรา
จะทำอะไร
ปอกหน่อไม้ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
กำลังสิ ตอนนี้ปอกก่อน
มันด้วงอยู่แล้ว ขึ้นมา
ก็ไม่ต้องกิน
โอ้ยทำไมหกหยอด
โอ้ได้หลายเด้ อืม
หาได้ทำไมหก
เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปการจักหน่อไม้ ดู
ยานั้นมี
เดี๋ยวสิดูไปทางอากาศ
มี
รุ่นมึงเห็นอยู่คลิปตัวเขาถือผ้า
เป็นผาอยู่
ใส่บักอื้อนำ
ใส่ใส่เห็ดบด เห็ดหยังก็
อันนี้เห็ดเห็ดขาว
ขาว
มีผัก ผักมะแงะบ่ แล้วก็มีบักเพชร ใส่ผักขะแยงด้วย นี่มีผักขะแยง มีบักกะถินกินกับ แกงหน่อไม้มื้อนี้คือสิแซ่บคัก ตอนนี้กำลังดังไฟ สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ ดูหน้าคนดังไฟจริงจังนะคะ
หล่อมาก
โอ้ แบบนี้คือสิได้กินอยู่เนาะบัดนี้
แน่นอน
ดังไฟต้มหน่อไม้ นี่หน่อไม้เฮา วันนี้สิแกงหน่อไม้สีมือ เจ๊เต่า
เซฟเต่า
เซฟเต่า คนเดิม ที่อร่อยที่สุดในสามโลก
เซฟคุณเต่า
เซฟเต่า อันนี้เด็กดังไฟ <laughs>
อ๋อร้อนทุกคนร้อนมาก
ออกแดดแล้วฮ้อนบ่
ใช่ฉันอยากอยู่ห้องแอร์มากเลย
<laughs> กำลังกำลัง
อีกนิดเดียวก็ติดแล้วมั้ง
กำลังเป็นไฟโอ้เป็นคนมีไฟนะเนี่ย
ฉันเป็นคนดัง
<laughs> เธอเป็นคนดังขึ้นมาทันที
ใช่ครับ
เป็นคนมีไฟด้วยนะ
โสดโสดนะ โสดนะคะ
เป็นคนสู้กับไทยบ่ได้ดอกพอเป็นเตาแก๊ส
เออ
สุดเฮาเอาพาหมอมาวีบัดนี้ เป็นคนมีไฟแต่ไฟแห้งนี่กำลังกำลัง
<laughs> ใจเย็นๆผมเป็นคนดังครับ
หน้า หน้าคนดัง เบิ่งไว้หน้าคนดัง ดังไฟนะ
ดังอึบด้วย เวลาตกจากที่สูง
แกงหน่อไม้มื้อนี้คือสิแซ่บแห้งเนาะ ดังแบบ ดังเตาถ่านพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เย่
โอ้เป็นคนดังจริงๆ
เห็นเปล่า ความหวังของเรามาแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของหมู่บ้านเป็นคนดังไฟ
เป็นคนหล่อยังไม่พอแถมมาเป็นคนดังอีก
โอ้โหเก่งจังเลยนะคะ ดังยากขนาดพ่อแม่พี่น้องไฟกะ ติดดับดับติดดับดับยังไม่ได้ต้มเท่าเดียวนี่
ติดแล้วทุกคน ทุกคน
ทุกคน ต้มแล้วน้ำไม้เฮาวันนี้ เรากินอย่างเดียว
รอครับทุกคน
รอรอนี่เครื่องอุปกรณ์แกงหน่อไม้
เชฟเต่า
เซฟเต่า อันนี้เรามานั่งทำอะไรคะนั่งรอกิน
อืม
เซฟเต่า ขั้นตอนแรกก็รินน้ำถิ่มก่อน
<laughs>
<laughs> ฮะ
แม่หนูลงมากวน
ทำไมผมเพื่อเราเล่นเลย เซฟกระทะรั่วเนี่ย
เซฟ
น้ำมันไม่ทำอะไร
เราจะไม่ทำอะไรนะคะ
เติม
เราจะอยู่แบบสวยๆเราจะอยู่แบบสวยๆนะคะ
เราจะเกาะเสาไว้
<laughs> เกาะเสารออะไร
ก็เสารอกิน
เรากินแกงหน่อไม้
เวลากินก็ให้คนป้อน
ค่ะ น่ารัก
เติมว้าว
ฮะ
อุ้ยแหวนนั้นตก แหวนนั้นตกหลุดเลย
เฮ้ยอยู่ที่นี่นอน
ลูกค้าผู้รอกินเนอ อันนี้เซฟแกงหน่อไม้โคตรแซ่บ ดู
วันนี้เซฟแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ
เซฟแล้วก็สวยมากค่ะ
เชฟแหลนิดนึงอ่ะ
อันนี้ใส่ข้าวเบื่อจ้ะนาง แค่คนเสียงนี่ก็ เป็นตะนัวแล้ว
นัวนัว
นัวบนนน
เป็นก้อน
ใส่ใส่อะไรวะใส่แมงจิงหรีดน้ำเด้อ
กระทะรั่ว
ใส่เห็ดใส่แมงจิงหรีดใส่ บักอื้อ
แม่หนูลงมากวน
โหมากวนเขามาทำไมเนี่ย นี่ นี่ขั้นตอนแกงหน่อไม้
ไม่ได้ ครับ
ยกขึ้นเตา
แล้วก็ใส่ปลาแดกที่หลัง
ดูน่ากินมาก
เพราะว่าปลาแดกมันเป็นแต่น้ำมันไม่มีตอนใส่ที่หลังก็ได้
ปลาแดกบ่มี มี
เขานอน ตรงนั้นเขานอนเขาเพิ่งเลิกงานมา เพราะว่าใช้น้ำลายอยู่
นัวๆเลยนะจ๊ะ นัว
สบายดี คนนั่งรอกิน นั่งรอกินแกงหน่อไม้
หิวมากเลย ลูกๆหลานๆมา
อันนี้เซฟ
ๆได้มีผลงานเลย
หยุดจ้ะ
เอา
นั่งรอกินแกงหน่อไม้
เด็ดช่วยไหมจ๊ะ
แล้วก็ผัก ผักอีกอย่างนะ ลืมอีกแล้ว
สงเง
ผักสะแงะ
ผักสะแงะ
แล้วก็มาเบิ่งแกงหน่อไม้เฮา
กินแล้วแล้วก็สงเงะ
ผักชะแงะ
กินแล้วเป็นสะเงอะ นี่
คนแกงกับสะเงอะ
นอนรอ
บอแม่นคนคนซื่อๆคนคน
คนคนแกง
อันคนแกง อันคนคน
คนแกงก็สะเงอะสะแงะ อุ้ยลูกผู้ใดวะ
ดูขั้นตอนการ
ลูกหลาน
เป็นตาแซ่บแท้ๆแกงหน่อไม้
มึนแท้วะ
โอ้ตื่นแต่เช้าไปหาเอง
ไปหาอยู่ตลาด
แพงกะเจ
แพง
สะพานโซไปหาเองขุดเอง
โอ้ ไปซื้อที่ตลาดกาฬสินธุ์ค่ะ
ขุดอยู่ตลาด ใช่แล้ว ไปขุดอยู่ตลาด
ลูกผู้ใดวะเนี่ย
เป็นลูกใครบอกมาแม่เธออยู่นี่
อืม ลูกเติม
ลูกเติม
พี่แนมทานนี้ใส่ดีมากเลยอ่ะจิ้มด้วย
แกงมาแล้วเต็มถ้วย
หัวหน้ากับลูกน้อง
แหมย้ายห้องไปอยู่คนเดียวสบายเลยนะ
คน กินแซ่บบ่
ไอ้นนท์มันเอาให้นาย
เบิ่งคนดังได้ไหมทายคนดังเนาะ
พายดัง
ค่อย
คนดังมันดังไพ่
ทางนี้ดังทางนั้นเลย
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยจนเว่าบอกเนาะ ไปกินข้าวกัน
แวบแวบ
รั่วรั่ว
ทุกคน
แวบก่อน
รั่วน้ำ
บัดตอนแวบเราเพื่อหายนะ
มาเด้อกินทุกมาเด้อกินข้าวนะทุกคน
บัดตอน
อร่อยกันนะคะ